เอาแล้วสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม DEER Simulator กันอีกแล้วนะแล้ววันนี้เราจะมาฆ่าไอ้พวกปลาโลมากันจากหลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับผมแพ้ปลาโลมายับเลยมาดิปลาโลมาแย่โอ้โหมันมาไวเหมือนกันนะเนี่ยดูดูมันดูมันโอ้โหวิ่งแบบโคตรไวนะสไลด์หน่อยโอ้โหแรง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 ระวังให้ดีนะฮะสำหรับพวกปลาโลมาพวกนี้นะฮะมันแม่งมีปืน flamethrower ด้วยเอาดิเอาดิแต่ว่ามันเลี้ยวไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะแล้วก็แค่ขึ้นไปบนที่สูงนะแค่นี้ก็จัดการมันได้แล้วนี่แน่มึงตายซะ <laughs> บนที่สูงมันทำอะไรกูไม่ได้แล้วเรียบร้อยเสียงโคตรอุบาทเลยสำหรับเสียงปลาโลมานะครับไอ้ตรงนู้นอีกห้าวห้าวเข้ามาดิแต่กูเข้าไปหามึงไม่ได้อะแน่จริงมาสู้มันพื้นสิว่าไม่เขาเรียกว่าใช้สมองมากูลงมาแล้วเนี่ยมาดิจัดการมาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเออโอ้โหแม่งยังจะทำ damage ใส่กูในวินาทีสุดท้ายได้อีกใจมันสู้จริงเว้ยคนคนนี้โอเคเราไปสู้แบบด่าน True Ending หรือว่าด่านสุดท้ายของบอสกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะมาดูว่าผมจะสามารถสู้กับมันได้หรือเปล่านะครับโดยใช้เรือนี่เลยผมจะได้ปลดล็อก achievement ใหม่ด้วย จากคลิปที่แล้วนะครับจากที่ผมสู้กับพวกมันไปนะคลิปที่แล้วผมปั๊มหัวใจไงหัวใจประมาณยี่สิบห้าดวงเนี่ยอันนี้ผมจะสู้มันแบบสามหัวใจเลยนะครับมาดูว่าผมจะสามารถสู้มันแบบสามหัวใจได้หรือเปล่าเนาะมาอย่างแรกต้องรีบเก็บปืนก่อนดีปืนของกูไม่ได้เดียกูหรอกไอ้พวกนี้มันกระโดดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะได้เปลี่ยนมันตรงด้านการกระโดดเนาะแต่ว่าพวกมันจะมี
คือ
skill พิเศษนะก็คือ skill แบบนี้เลยนะ skill ที่ทำให้ผม knockback ได้นั่นเองแต่ผมก็มี skill ในการลอยอยู่บนอากาศได้และพวกมันก็มีปืนด้วยนะครับแล้วก็มี
เลย
skill ในการหลบลูกกระสุนปืนนะทั้งๆที่ผมไม่มีนะครับแต่ว่าผมก็สามารถวิ่งวนได้เนาะมาดิเนี่ยมันมี
เนี่ย
skill อมตะด้วยนะครับการกลิ้งเหมือนตัวแบบนี้มันจะเป็นอมตะนะครับเราไม่สามารถฟันหรือว่ายิงมันโดนเลยวิธีฟันดาบให้มันโดนนะเราก็ต้องยอมเสียเลือดนะครับเวลามันยิงปืนเนี่ยมันจะหลบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็น ammunition ไปเลยมันยิงปืนเมื่อไหร่นะฮะเราก็คิดว่าเราจะหลบหรือเปล่านะหรือว่าจะฟันดาบสู้กับมันแบบตัวต่อตัวไปเลยแต่ผมแนะนำนะให้ใช้ดาบนี้ดีกว่าสำหรับดาบปานวาลีนะเพราะว่าระยะมันไกลกว่าและก็มันฟันแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะมาดิไม่ได้กลัวอยู่แล้วเนี่ยมันหลบกระสุนปืนได้ขี้โกงอ่ะแล้วกูไปล็อกดาบอีกแล้วโอ้มาครับเหลือเลือดหนึ่งหัวใจครับตอนนี้
มัน
Curse of Deer ยังไม่มาเลยเนี่ยกูต้องเอาจริงได้แล้วใช่ไหมมานี่แหละฟันปักปักโอ้โหเนี่ยมันเป็นอมตะขี้โกงไฟไล่ฟันมันไล่ฟันมันเออนั่นแหละมันจะตอบโต้ผมไม่ได้นะเออในที่สุดนะครับเออ Curse of Deer มาแล้วมามานี่ถ้าใครอยากรู้ว่ามันคืออะไรไปดูคลิปที่แล้วได้นะโอ้พอมันมีสองตัวมันจะเล่นเป็นสายแทงกับสาย carry ไอ้พวกนี้ไม่ขี้โกงฟันหน้าฟันหน้ายับโอ้โหแม่งฟันไม่โดนระยะมันก็ใกล้นี่เนาะดูมันดิปั่นได้ห้ารอบกูปั่นได้แค่หนึ่งรอบแถงนานด้วยอะไรวะนี่เออนั่นแหละเอ้ยฆ่าเป็นตัวตัวก่อนนะครับมันจะทำให้มันไม่สามารถใช้ combo tank carry ได้เนาะเดี๋ยวผมฆ่า Future Self ก่อนนะครับมันจะได้ตายเนาะเลือดมันเหลือน้อยแล้วเออเหลือนิดเดียวเท่านั้นนะครับผมพยายามเข้าไปโจมตีแล้วก็กระโดดหนีนะฮะมันจะได้ไม่สามารถโจมตีผมโดนนะไม่ได้ใช้ปืนหรือว่าใช้ดาบนะเองเพราะว่าปืนในเกมนี้นะฮะมันค่อนข้างจะเดินทางช้านะครับผมสามารถหลบมันได้แบบชิลๆเลยเนี่ยพอมีปานวาลีเนี่ยมันมันยิงผมไม่เคยโดนเลยนะเนี่ยถึงมันจะมีปืน เอ เค ที่แบบโอ้โหยิงรัวๆก็เถอะแต่ว่ามันยิงไม่เหมือนผมไงผมโอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บระวังให้ดีนะเออเหลือเลือดแค่นิดเดียวเองระวังให้ดีมาดูว่ามันจะทำอะไรนะอุ้ยเลือดผมโอ้โหเหลือแค่นี้แหละเว้ยและคราวนี้ห้ามพลาดเลยแม้แต่นิดเดียวนะไม่งั้นตายแน่เอ้ยกระโดดนี่นะฟันฟันแล้วก็กระโดดกระโดดนี่ เออเอาดิไม่ได้กลัวอยู่แล้วอ่ะนี่เออแล้วก็กระโดดหนีนะครับแบบนี้มันจะทำอะไรเราไม่ได้เนาะมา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 วิ่งมาตรงนี้มันทำอะไรมันทำอะไรกูฟันแล้วก็วิ่งนะครับเออใช้คอได้เอ้ยมันอ่อนให้เราป่ะเนี่ยถ้ามันใช้คอมันโอกาสโดนน้อยกว่าใช้ดาบหรือว่าใช้ปืนอีกนะอย่างนี้ก็ดีอะดินี่นี่มดนี่นี่ค้างค้างไปแป๊บหนึ่งนะเหลือเลือดนิดเดียวเท่ากันแหละมาเลยเอาดิเอาดิไอ้กวางนี่โอ้โหไม่โดนเออนั่นแหละโอเคผมจะ skip แล้วนะครับถ้าใครอยากดูก็ไปดูที่ด้านขวาบนได้เลยนะครับถึงตัว ไอ ได้แล้วนะฮะเจ้ากวางมีสแตนเนาะส่วนอันนี้แบบก็จะข้ามไปแบบเร็วๆเลยนะครับวิธีการสู้กับมันง่ายๆก็แค่รอให้มันเปิดก่อนแล้วเราก็แก้ตามแบบนี้นะฮะอุ้ยไม่ใช่แหละ
Nope. And his name is John C.
อ่ะเดี๋ยวผม skip มาเลยนะครับวันนี้มันจะให้ไม่ไฟกับ don't fire นะผมจะเรียกว่า don't fire ไปเลยแล้วกันว่าจะเป็นยังไงอ้าวเฮ้ยโยนปืนทิ้งงี้เลย อ๋อเพื่อนลุกขึ้นมามาเฮ้ยขอบใจมากแล้วเว้ยแต่ว่าเฮ้ยนั่นมันอะไรเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเจ้าสแตนอุ้ยมันมีอะไรออกมาโอ้ยเหี้ย เอ้ยโดนทุกวันเลยเป็นอะไรในวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลยมาทุกวันในพวกนี้เนี่ยและปุ่มสารพัดมึงไม่กดมึงกดปุ่มมึงแค่สองปุ่มเนี่ยนะ มึงไหวไหมเนี่ยโอเคสตาร์ทขึ้นมาแล้วเฮ้ยโมโหแล้วนะเฟ้ยไอ้พวกเมืองญี่ปุ่น Japan ทั้งหลายมึงตายโอ้โหนี่มันหลุมดำดูทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา
ไม่นะมึงนะวิ่งหนีเอาตัวรอดไม่นะ
แอ ปลาไหลกูยังขยับเลยอ่ะ เอาเอ้ยลูกแก้วกูโดนแหนกไปแล้วไอ้ห่าไม่กลายเป็นมังกรแล้วก็ตุ้มโอ้โหกลายเป็นความปกติแล้วก็ไซส์ขนาดใหญ่ขึ้นผมกด skip ได้ไหมเอ้ยได้ว่ะเฮ้ยโอ้โหอ้าวว่ายังไงจังหวะนี้โอ้โหไอ้เหี้ยเป็นกวางตัวเท่าโลกเลยว่ะโอ้ยแล้วแม่งดวงอาทิตย์ตรงเขาพอดีเป๊ะเลย เว้ยแล้วโลกแบนด้วย โคตรฮาเลยโอ้โหยืนตั้งกระง่าราศีกูคิดว่าโลกมันคือประเทศญี่ปุ่นอย่างเดียวซะอีกนะเห็นในนี้บอกว่าจะปกป้องโลกใบนี้ไว้ไม่มีแค่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่เรียกว่าโลกเออแล้วจังหวะนี้ว่ายังไงโอ้โหตูดนี่สวยดีนะแล้วกวางหันมาครับเฮ้ยว่าไงเพื่อนหันมาอย่างนี้ว่ายังไงโอ้โหตาสวยดีนะเนี่ยโอ้กวางขึ้นมาเอ้ยมึงมองกูทำไมหน้ากูมีอะไร
อ้าว
Surprise, motherfucker.
โอ้ เดี๋ยวนะนี่มันตัวละครที่กูสร้างไม่ใช่เหรออีมนุษย์ป้า กูไม่ได้หน้าตาแบบนี้โอ้ผมแทบลืมไปแล้วนะว่าตัวละครที่ผมสร้างมันคืออีมนุษย์ป้าหัวโล้นเฮ้ย yo what's up man โอ้โห rank S oh my god นี่มันยกระดับมันเลยนะครับผมและข้างล่างกูตัวอะไรไอ้แย่ตัวอะไรวะเนี่ยออกไปอย่าไปยุ่งกับกูอย่าไปยุ่งกับกูไอ้พวกแกะเฮ้ยออกไปอย่าไปยุ่งกับกูอย่าไปยุ่งกับกูเฮ้ยผมยิงได้ด้วยชาตุ้มอุ้ยเจ๋งว่ะดูตัวมันตายดิมันลอยขึ้นมาอย่างนั้นไอ้ห่าไอ้พวกแกะพวกนี้มันโดนชนมันก็ตายแล้วเลือดมันน้อยนะครับเหลือมีแค่หนึ่งเอาล่ะและนี่อะไรตรงกลางวะเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยหมีไอ้
แล้วดู
เอ้ยโคตรหาเลยดูหัวกับตัวนี่มันคนละโลกกันเลยนะเพื่อนเออหมีว่าไงเพื่อนปกติผมไม่เคยเห็นว่าหมีมันโจมตีผมยังไงนะตอนนี้ผมจะมาดูว่าหมีมันจะอ้วกูตายเลย What the โอ้โหแล้วกูต้องมาเริ่มใหม่ตั้งแต่ตอนแกะเวลแรกเลยเนี่ยโอ้ยแม่งเสียเวลากูชิบหายแล้วไม่ทะลุด้วยนะเออถ้าเป็นการใช้พลังมันทะลุวะเนี่ยแม่งเอ้ยแล้วหัวใจผมเพิ่มจากหนึ่งดวงเป็นสองดวงด้วยนะครับเออจะโดนหมีตบได้สองรอบเนอะ เออไม่น่าโดนหมีนะเอาละหมีโอเคแกะอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็หมีก็จะโผล่ไปตรงกลางเนาะผมรู้ step มาแล้วมาไอหมีต่อย นี่แน่ไอ้ห่าอ้อยแม่เกือบโดนโอ้ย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 เหี้ยกูอยู่หลังหมีและโลกแม่งแคบนิดเดียวไอ้พวกไททันอุ้ยมันมีไอ้นี่ด้วยว่ะ electric sheep โอ้โหไอ้แม่ย้อยกูจะรอดไหมเนี่ยดูดิโอ้ยมันปล่อยแกะมาได้อะแถมมีแกะบินได้ด้วยนะขี้โกงชิบหายเลยเว้ยแล้วกูจะสู้ยังไงวะไอ้เหี้ยโอ้ยโคอาล่าชิบหายแล้วแม่งมีโคอาล่าออกมาอย่าอย่ายิงเลเซอร์ใส่กูอย่ายิงเลเซอร์ใส่กู no no ช่วยกูด้วยยิงทีเดียวกูตายแน่เลยชิบหายแล้วโอ้โหยิงนานด้วยนะยิงนานด้วยนะกูไม่ได้ตีไปมึงยิงกูทำไมเนี่ย โอเคโคอาล่าลงไปแล้วนะ
นี่มันรวมพลตัวประหลาดดีกว่าไม่มีสารพัดรูปแบบเลยเนี่ย
บอสที่เราสู้มาทั้งหมดฮะมันกลายเป็นตัวละครสร้างซึ่งไม่โคตรน่าเกลียดเลยอ่ะแล้วตัวอะไรข้างหลังกูตไอ้เหี้ยแม่งมีคอกี้คอกี้เราเป็นเพื่อนกันใจะเย็นเพื่อนอีมนุษย์ป้ามนุษย์ป้ามึงทำอะไรเนี่ยเฮ้ยแล้วทำไมมึงมีแสงของฉาบลิงด้วยมั้ยเนี่ยอย่าบอกเลยว่าไอ้บอสลิงมันจะมาคิดดูดิไอ้บอสลิงที่กลายเป็นมนุษย์ป้ามันจะอุบาทขนาดไหนไอ้เหี้ยแม่งกลาโคตรอุบาทเลยกูจะตายเร็วดูเลือดกูเหลือนิดเดียวตายแล้ววิ่งวิ่งไอ้เหี้ยมีบอสสองตัวไปไปไป เฮ้ยไอ้เหี้ยกูยังไม่ตายโอ้ยโอ้ยแสบโอ้ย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 เออบุบ เอาล่ะแต่คลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าผมจะมาปั๊มหัวใจในเรื่องนี้นะครับว่าหัวใจผมจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเออผมมาดูว่าถ้าหัวใจผมเพิ่มแบบโอ้โหมหาศาลว่ามันจะเป็นยังไงนะโอเคมาดูงั้นผมตัดไปตอนที่หัวใจผมมากๆไปเลยดีกว่านะครับไป เอาล่ะสรุปคือมันทำไม่ได้นะครับจากที่ผมเห็นแล้วนะครับมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆถึงผมจะตายมากเท่าไหร่แต่ว่ามันจะเพิ่มไปจนจุดจบโดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเออเพราะฉะนั้นเวลาจะปั๊มหัวใจก็ปั๊มได้แค่ไอ้ด่านตอนสู้กับไอ้กวางสองตัวเท่านั้นนะครับถ้ามาปั๊มในโหมดนี้ไม่ได้นะครับมันจะแบบให้เราไปผ่านแบบเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเพราะว่ายิ่งเราตายเยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งอ่อนให้เรามากขึ้นเท่านั้นนะครับประมาณนี้นะซึ่งคราวนี้ผมจะสู้แบบเออหัวใจไม่ลดเลยนะครับถึงผมจะทำไม่ได้ก็เถอะแต่ว่าผมจะลองดูว่าผมใช้หัวใจน้อยที่สุดมันคือกี่หัวใจนะครับเออมาดูกันเลยดีกว่า วิธีที่ผมจะชนะก็คือต้องรอให้ยูข้างล่างมันหมดก่อนนะครับถ้ามันหมดเมื่อไหร่ก็คือผมชนะเลยนะ ทุกคนคิดว่าผมสามารถเกาะคอกี้ได้ปะเนี่ยดูนะ <laughs> เอ๊ะมันเกาะได้เว้ยนี่แหละวิธีการสู้กับคอกี้แต่ว่าผมไม่มันไม่ขยายอ่ะเฮ้ยมันไม่พุ่งเข้าไปบนหัวว่าโอ้คอกู
เฮ้ยอีป้ามึงให้กูขึ้นไปดีๆได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวกูยิงให้ฟันเหยินกว่าเดิมอีกวะ
ผมเกาะไม่ได้ปะเฮ้ยตะกี้มันเกาะได้อยู่นะเออเกาะได้ปะเอ้าแต่กูเกาะอะไรเอ๊ะเดี๋ยวกูเกาะอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ คุณคิดว่าผมเกาะหลังหมีได้ปะเออหมีจะได้โจมตีผมไม่โดนแบบนี้นะ <laughs> นี่แหละนี่แหละมึงตีกูไม่โดนหรอก ไอ้เหี้ยโคตรเกลียดเลยเออไอ้โลนไอ้ไอ้โลนซ่าไอ้มนุษย์โหนงชนชาติ โอ้ผมไม่ไหวจริงๆว่าต้องสี่หัวใจนะครับแล้วผมจะเป็นอมตะด้วยเวลาผมหันหลังใส่มันนะแบบนี้เลยนี่มันทำอะไรกูไม่ได้หรอก <laughs> เออเป็นอมตะตูดกูนี่มีความสามารถพิเศษสามารถกันเลเซอร์ได้เรียกโคตรหาเลยตูดมีความสามารถพิเศษเอาดิเออเอออยากเกาะมันว่ะแต่มันเกาะไม่ได้มันไม่มีที่ให้เกาะแย่เลยผมว่าวิธีการชนะในโหมดนี้คือผมต้องวิ่งวนไปรอบๆเว้ยเออแบบนี้เลยมันจะตีไม่มีใครตีผมโดนนะเพราะไอ้พวกนี้มันช้าเออแต่ระวังไอ้ลิงให้ดีนั้น damage แรงอยู่โอ้ยไม่นะครับคำเรื่องกูลดไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยโอ้โหจะตายแล้วไอ้มันโคตรแรงเลยลิงโอเคมันตายเฮ้ยข้างล่างมีอะไรวะตะกี้เฮ้ยทุกคนดูข้างล่างดิมันเป็นแท่งอะไรสักอย่างอ่ะดูดิเฮ้ยเหมือนแบบมันจะมีกุชชี่เบลงูมเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอวอุ้ยไม่ใช่คราวนี้ว่ายังไงครับผมเหลือเลือดแค่หนึ่งหัวใจเท่านั้นเองโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมีไอ้กวางนั่นอีกอะไอ้มนุษย์ป้าแม่งที่แม่งแบบเป็นกวางเครืออัปเดตอะ
Curse of Deer
เออจะอะไรกันจัดแต่ว่ามันขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วโอ้โหมันตัวบักควายแล้วมันถ่ายท่าหกสิบเมตรแล้วมันทำอะไรไอ้เหี้ยมันหลุดลงมามันจะตุดทุกคนเข้าไปเออทุกคนหายไปหมดเลยอุ้ยแล้วมันปล่อยลำแสงออกมาด้วยนะเฮ้ยโอ้โหแล้วแม่งมาสองตัวชิบหายแล้วกูตายแน่อุ้ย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 โอ้อุ้ยอุ้ยมานี่แล้วอุ้ยชิบหายแล้วอุ้ยโอ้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 ไม่นะไม่นะเออเออเอาดิเอาดิเออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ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 ไปแล้วโอ้ยเหี้ยไปทันแล้วเริ่มไม่ทันแล้วเริ่มไม่ทันแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยเหี้ยตาตุกกูแล้วตาตุกกูแล้ว โอ้โหมันเริ่มจะหมดอีกแล้วโอ้ยกูได้แล้วหายใจไม่ทันอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แดกหรอกโอ้ยเหี้ยมันโคตรมันเลยเว้ยเอาดิเออพวกมึงตกไปหมดเออเกมมันหมดแล้วนะครับแล้วก็โอ้โหเฮ้ยมึงทำอะไรกูยิงมนุษย์ปาล์มทำอะไรเนี่ยเฮ้ยฝ่ามือเมียมาอุ้ยอะไรนะผมนะ แล้วมาลงแสงกันหมดมาได้ไงเนี่ยอุ้ยแล้วผมคอยาวไปยิบพาที่มาปึ๊บป้าไปแล้วโอ้โหคอยาวที่สุดที่ผมเคยเห็นไปแล้วแหละแล้วก็ อ่ะคุณรู้แล้วว่าทำไมมันฟันเหยินเนี่ย โอ้โหระเบิดแม่งไม่เข้ากันเลยเฮ้ยแล้วมึงหักด้วยป่ะตะกี้ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับอีป้าเออเหออีป้านอนสลบเลยโอ้โหแล้วมันใหญ่มากหัดดูสุขภาพตัวเองแม่งแม่งตัวอย่างอ้วนเลยเนี่ยหนักโลกแล้วรู้ไหมเนี่ยนี่คือที่มาของคำว่าไอ้พวกหนักปัตตภีนี่นะครับหันหน้าโชว์เท่หน่อยเฮ้อทำไมตูดมึงงอนงั้นวะเอาละว่ายังไงจะมีอะไรมาเป็นพิเศษหน่อยไหมอาจารย์อย่างกับนักมายากลอีชาย เนาะไม่เลวนะไอ้หนูเฮ้ยมึงจะทำอะไรเฮ้ยอย่าอย่าเข้าไปในปากมันเว้ยมันมีแต่สิ่งไอ้ เฮ้ยแต่กี้แต่กี้เห็นตาป่ะตาเป็นสีเขียวแม่ยังมีประโยชน์นะกูคิดว่าแว่นกูจะปิดทับทุกอย่างไปซะแล้ว ไม่นะปัตตภีมันก็ดูเอาเองอะ ที่ผมกด skip ตรงนี้ได้ป่ะมันจะได้ไม่มีฉากตอนที่ผมตื่นมาเลยลงบ่อุ้ยเฮ้ยกดได้ครับแล้วมันก็จะเป็นโอ้เอ้าไอ้เหี้ย ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ True Ending และก็ Credit ก็เหมือนกับ Bad Ending เลยนะครับ เหมือนกันเปียบเลย ซึ่งผมบอกว่า Fast Forward ก็คือไปไวขึ้นนะครับ เออ เมื่อตอนนั้นผมไม่ได้กดเนาะ อันนี้ผมก็จะมากดให้ดูนะครับ เออ แล้วกูไปนั่งรอทำไมวะเนี่ยเว้ยเฮ้ยทุกคนมันมีให้กด Final Boss ตรงนี้ด้วยว่ะ เออ ลองกดไปดิ อ๋อ มันก็คือสร้างตัวละครได้เลยนะ แล้วก็ไป fight เลยนะ เออ จะไม่ต้องเสียเวลาเนาะ เออ ก็ดีเหมือนกัน เอาล่ะไปลุยกันเลยดีกว่า <laughs> ไอ้ปลาผมเขียว โอ้ย นี่มันทรงยายแกนนี่จะตัดเลย โอ้ แล้วมันตูมด้วยนะ แกแต่ยังเก่าครับ โอเค เราไปดูในด่านแบบปกติเลยดีกว่าว่า มันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมานะฮะ เออ ไปดูเลย เอาล่ะ เฮ้ย ตะกี้อะไรวะน่ะ มีมังกรด้วยเว้ย เออ เจ๋งไปเลยเพื่อน แล้วก็ผมยังไม่ได้ปลดล็อก Achievement โคล่านะ มันก็เลยมีกล่องปริศนาอีกอันหนึ่งนะสำหรับ Achievement โคล่า Future นะ แล้วว่า นี่อียายอียายมาแล้ว นี่ไง ก็เออไอ้เหี้ยโคตรน่าเกลียดเลย ยาย โอ้ตะกี้เป็นอีป้าอันนี้คืออียายนะครับอืมสุภาพอาจจะไม่สุภาพเท่าไหร่นะครับ โอ้โห ยาย โอ้โหเฮ้ยมันไม่ธรรมดาด้วยยายคนนี้ โอ้หลังไม่หักเลยยาย ยาย โอ้ยยายเป็นโคตรโหดเลย ยายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ครับ อย่าไว้ใจยาย แล้วก็อันนี้คือ เฮ้ยตะกี้มียีราฟด้วยว่ะ สุดยอดเลย เนี่ยเดี๋ยวผมใส่ยายแล้วก็ไปใส่เป็นยีราฟนะครับ หน้าตาประมาณนี้ เฮ้ย ยีราฟตัวมันเล็กกว่าเดิมไหมเนี่ย ย่าฉันคือยีราฟ โอ้โหรูปคอมัน <laughs> มันทำอะไรได้วะ เออสำหรับใครที่อยากรู้ว่าคอมันทำอะไรได้นะครับ อุ้ยอุ้ยมังกรหัวเป็นไรวะตะกี้ เดี๋ยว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 หัวมังกร ดูดิ มันเจ้ากูได้กระเบงเลย เอาไว้ part หน้าละกันนะ part นี้ยังไม่จบนะ เดี๋ยวเรามาเล่น Easter egg ให้หมดทุกอย่างกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ part หน้านะครับส่วน part นี้ก็จบไปด้วยการเผามังกร เย้ yes นั่นแหละ ตายซะจะตัวละครที่ โอ พี ที่สุดในเกม เอ้ยมันยังยิงผมได้อีกแบบผมเลือดลดแล้วเนี่ยอ้าวไม่นะ เออเออเออผมจะตายแล้ว เออโอ้เออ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 โอ้ยแม่งหนักมากแล้วเออ เรียบร้อยนะครับมังกรแม่งกูตายไปด้วยเอ๊ะหรือว่ามังกรไม่ตาย
ไอ้มังกรทรยศมึงไม่ตายตามต้นไม้ไปวะแม่งเกิดยังไงเลย
เดี๋ยวครั้งหน้าเราไปเล่นเป็นมังกรดูนะครับแล้วก็ไปที่โลก Future ไปฆ่าไอ้โคอาล่า Future นะครับสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้นะครับเชิญครับ